ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยหนังสั้นที่มีชื่อว่า BOX ROOM เป็นหนังสั้นจากประเทศไอร์แลนด์ ที่บอกเล่าถึงหนุ่มน้อยคนหนึ่ง ที่ไม่ค่อยได้รับความรักความอบอุ่นจากแม่สักเท่าไหร่ จนวันหนึ่ง เขาก็เห็นว่ากำแพงที่ห้องนอนของเขา มีรูและมีน้ำอะไรบางอย่างไหลออกมา และเมื่อเขาไปแกะกำแพงดูก็ปรากฏว่ารูที่กำแพงนั้น มันคือรูจิมิคำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ เริ่มเรื่องมาก็เจอกับหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจอรี่กำลังนอนอยู่ในห้องนอนของเขาเองในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งเขาได้อาศัยอยู่กับแม่ และในคืนนี้แม่ก็ได้พาแฟนใหม่ของแม่มากินตับที่ห้อง พร้อมกับส่งเสียงครวญครางออกมาจนเจอรี่นอนไม่หลับ ในเช้าวันต่อมา ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของเจอรี่ เธอยังสาวและสวยอยู่มาก ซึ่งเจอรี่นั้นอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้กับแม่เพียง2คน ส่วนพ่อของเจอรี่นั้นน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว แม่ของเจอรี่นั้น เธอชอบออกไปหาแฟนคนใหม่ของแม่ และแม่ก็ชอบพาแฟนใหม่มาที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ซึ่งมันก็ทำให้เจอรี่ไม่ชอบเป็นอย่างมาก เพราะแม่ไม่ค่อยใส่ใจ และไม่ให้ความรักความอบอุ่นกับเจอรี่เลย แม่สนใจแต่แฟนใหม่ของแม่และการกินตับเท่านั้น โดยที่ไม่คิดถึงสามีหรือพ่อของเจอรี่เลย เจอรี่จึงดูเหมือนเด็กมีปัญหาที่ขาดความรักความอบอุ่นจากครอบครัว และในคืนนี้ก็เช่นเคย แม่ได้พาแฟนใหม่ของแม่มาที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ และก็มากินตับกันเหมือนทุกๆ ครั้ง เจอรี่ก็ได้แต่แอบมองผ่านรูประตูห้องนอนของเขา จนนานวันเข้า พฤติกรรมของแม่ก็กลายมาเป็นบาดแผลในใจของเจอรี่ ในเช้าวันหนึ่ง เจอรี่ก็เห็นว่าที่กำแพงห้องนอนของเขา มีรูและมีน้ำอะไรบางอย่างไหลเยิ้มออกมา เมื่อเจอรี่ลองเอานิ้วไปจิ้มดูก็ปรากฏว่ามีของเหลวคล้ายเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก เจอรี่จึงได้แกะกำแพงดูก็เห็นว่ารูที่กำแพงนั้น มันคือรูจิมิสีชมพูที่มีน้ำไหลเยิ้มออกมา ซึ่งเจอรี่ก็ไม่รู้ว่าที่อยู่ตรงหน้านั้นมันคืออะไร เจอรี่จึงลองเอาดินสอแทงที่กำแพงจิมิเข้าไปดู แล้วกำแพงจิมินั้นก็ดูดดินสอเข้าๆออกๆ และก็ดูเหมือนว่ากำแพงจิมินั้นจะชอบถูกแทงซะด้วย หลังจากนั้นเจอรี่ก็ได้ดึงดินสอออกมา ดินสอนั้นก็ชุ่มไปด้วยน้ำเหนียวๆลื่นๆ จากกำแพงจิมิที่ติดดินสอออกมาด้วย และเมื่อเจอรี่ลองเอาหูเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะฟังเสียง มันก็มีอะไรบางอย่างยื่นออกมาจากกำแพงจิมิ มาสัมผัสที่หูของเจอรี่ เจอรี่ก็ตกใจจนสุดขีด เพราะเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร หลังจากนั้นเจอรี่ก็ได้เอากระจกมาปิดบังกำแพงจิมิเอาไว้ ในวันต่อมา เจอรี่ก็ได้มาดูกำแพงจิมิแต่ก็ปรากฏว่ากำแพงจิมินั้นใหญ่ขึ้นเป็นอย่างมาก พร้อมกับมีน้ำใสๆไหลเยิ้มออกมาอยู่ตลอดเวลา เจอรี่จึงได้ลองเอานิ้วไปจิ้มดู แล้วกำแพงจิมินั้นก็ดูดนิ้วเจอรี่อย่างหิวกระหาย แล้วเจอรี่ก็เริ่มรู้ว่า เจ้าสิ่งนี้คือสิ่งที่ผู้ชายต้องการ เจอรี่ก็ไม่รอช้า เขารีบไปดูแม่ของเขาว่าแม่ของเขาไปทำงานแล้วหรือยัง เพื่อที่เขาจะไม่ไปโรงเรียน แล้วเจอรี่ก็กลับเข้ามาในห้อง และด้วยความอยากรู้อยากลอง เจอรี่ก็ได้ถกกางเกงลง แล้วเอาจรวดของเขาสอดเข้าไปในกำแพงจิมมี่นั้น แล้วหลังจากนั้นความบันเทิงก็ได้เริ่มขึ้น เจอรี่ก็ได้สัมผัสความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสแบบนี้มาก่อน ความรู้สึกนั้นมันทำให้เจอรี่ติดใจและลุ่มหลงกำแพงจิมมี่นี้เป็นอย่างมาก เมื่อมีครั้งแรก มันก็จะมีครั้งที่2และ3ตามมาเรื่อยๆ นานวันเข้า เจอรี่ก็ติดใจกำแพงจิมมี่นั้น จนไม่ยอมไปโรงเรียน ซึ่งแม่ก็เริ่มสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเจอรี่ ทำไมเจอรี่ถึงเก็บตัวเองอยู่แต่ในห้องนอน ในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่เจอรี่กำลังแปรงฟัน เขาก็สังเกตเห็นว่าที่จรวดของเขานั้น มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก พร้อมกับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส และแม่ของเขาก็กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ สักพัก เจอรี่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ก่อนจะรู้ว่าที่จรวดของเขามีเลือดออก กับแม่ที่เป็นสัตว์ประหลาดนั้น มันเป็นเพียงความฝันเท่านั้น หลังจากนั้น เจอรี่ก็มาดูที่กำแพงจิมมิ แล้วเขาก็เห็นว่าที่กำแพงจิมมินั้น มีถุงอะไรบางอย่างห้อยออกมา เจอรี่จึงเกเรียนไม่ไปโรงเรียน แล้วกลับมาที่ห้องนอน เพื่อจะมาดูว่าถุงที่ห้อยออกมาจากกำแพงจิมมี่นั้นมันคืออะไร ส่วนแม่ของเจอรี่ เธอได้ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ห้อง เธอจึงกลับมาที่อพาร์ตเมนต์อีกครั้ง เพื่อจะกลับมาเอากระเป๋าตังค์ แล้วเธอก็เห็นว่าเจอรี่นั้นไม่ยอมไปโรงเรียน เธอจึงไปดูเจอรี่ที่ห้องนอน แล้วเธอก็เห็นภาพที่เจอรี่กำลังอุ้มตัวอะไรบางอย่าง ที่น่ากลัวและน่าขยะแขยงเป็นอย่างมาก และที่ตัวของเจอรี่นั้นก็เลอะไปด้วยเลือด และเธอก็เห็นว่าที่กำแพงห้องนอนของเจอรี่นั้น มีจิมมี่ขนาดใหญ่ แม่จึงรีบพาเจอรี่ออกมาจากห้องนอน และสัตว์ประหลาดตัวนั้นที่เธอเห็น ก็คงจะเป็นลูกของเจอรี่กับกำแพงจิมมี่ที่คลอดออกมา แม่ก็ได้ถามเจอรี่ว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันคืออะไร และมันมาจากไหน เจอรี่ก็ได้แต่หันไปที่ห้องนอน เพราะเขาตกใจจนพูดไม่ออก แม่จึงได้เข้าไปในห้องนอนอีกครั้งเพื่อจะเข้าไปดู และเธอก็เห็นว่าที่กำแพงจิมมี่ขนาดใหญ่นั้น ได้คลอดสัตว์ประหลาดตัวนั้นออกมาจริงๆ ซึ่งเธอก็คิดว่าคงจะเป็นลูกของเจอรี่กับกำแพงจิมมี่นี้แน่นอน แม่จึงได้ใช้เท้าเหยียบสัตว์ประหลาดตัวนั้นจนมันเสียชีวิต ซึ่งมันก็ทำให้กำแพงจิมมี่โกรธมาก จนมันทำให้อพาร์ตเมนต์ร้าวไปทั้งตึก แต่แม่ก็ได้เอาร่างของสัตว์ประหลาดตัวนั้น ใส่ถุงดำแล้วเอาไปโยนทิ้งที่ทะเล หลังจากนั้นแม่ก็ได้พาเจอรี่ขึ้นรถ แล้วก็ขับรถออกจากเมืองแห่งนี้ไป แล้วหนังก็จบครับ ถ้าดูดีๆนะครับ หนังสั้นเรื่องนี้ได้สอนแง่คิดอะไรหลายอย่างมากเลยนะครับ อย่างเจอรี่ที่อยู่ในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์และขาดความอบอุ่น กำแพงจิมมี่นะครับก็เปรียบเสมือนวัยรุ่นผู้หญิงที่อยากรู้อยากลอง เมื่อเจอรี่มาเจอกับผู้หญิงวัยเดียวกัน เจอรี่ก็เกิดความรักความลุ่มหลง อยากรู้อยากลอง และมันก็ทำให้เขาได้เจอกับความรักความอบอุ่นที่ชีวิตเขาก็ได้ขาดหายไปนะครับ แล้วไปมีอะไรกันจนเกินเลยกับผู้หญิงคนนั้นจนผู้หญิงคนนั้นตั้งท้องนะครับ ซึ่งในหนังที่เขาเปรียบเทียบมันก็คือกำแพงจิมมี่ครับ เมื่อแม่มาเห็นนะครับ แม่ก็พยายามช่วยลูกโดยการจัดการกับเด็กทารกคนนั้น และพาลูกหนีไปให้ไกลจากที่แห่งนี้ ซึ่งมันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ มันก็เริ่มจากที่แม่ไม่ใส่ใจลูกไม่ให้ความรักความอบอุ่นกับลูกนะครับ จนสุดท้ายนะครับ ลูกก็กลายเป็นเด็กมีปัญหาที่หลงทางกับเพศตรงข้ามที่เข้ามายั่วยุ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจึงอยากแนะนำว่าถุงยางเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ เราพบเจอกันง่าย เจอหน้ากันง่าย แล้วก็อะไรง่าย ๆ ฉะนั้นนะครับพกถุงยางติดตัวไว้ไม่เสียหายครับ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะครับ ก็สามารถพกติดตัวได้ครับ มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ เพราะถุงยางนี้มันเอาไว้ป้องกันโรคติดต่อนะครับ การตั้งครรภ์และที่สำคัญนะครับ ป้องกันอนาคตของเราไม่ให้เป็นอนางอนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเดินหน้าตามความฝันของเราต่อไปได้ครับ